วันนี้มาเร็วเค็มเร็วนะพี่นะ อ้าวโชว์ล็อตใหม่กันเป็นยังไงนะคะ ของเพิ่งลง
อืมสีเข้มมากไอ้
ขอทำเหมือนแบบ ขอทำเหมือนนักรีวิวเขาทำกัน
สีเข้มมากสีสดมาก
เหมือนไหม
อืม อ่ะ
<laughs> ยูทูบเบอร์เขาทำกันนี้ ยังไงไหนเล่า
สวยมาก
อ้าวญี่ปุ่นลูกค้าเหมือนเดิมเนาะ ความ จี ยู ความ Uniqlo ความแบรนด์มีอุ้ยไม่ต้องห่วง กางเกงเอวยืดเอวยางเอวเชือกเอวผูกดู ยู เอส ไปแล้วดูญี่ปุ่นว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ญี่ปุ่นจะเป็นรวมผ้าเนาะ ยู เอส เขาจะแยกประเภทค่ะพี่เป็น cotton กับ poly นะคะ เดี๋ยววันหลังเปิด poly ให้ดูนะ อันนี้มีตัวใหญ่ให้เล่นด้วยสำหรับงานญี่ปุ่นเออ น้องรวมผ้าสำหรับป้าญี่ปุ่นนะคะ เขาจะรวมทุกผ้าเขาไม่แยกนะคะ เห็นไหม
อืมเลนินก็มี
เขาจะรวมทุกผ้าเขาไม่แยกเลย
นี่เลนินจ้า
นี่เหรอลินินอะว้ายลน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 จับไปหน่อยเนาะ ลินินเหมือนกันจ้า แต่เขารวมทุกผ้านะ แจ้งก่อนตัวนี้น่าจะเป็นลินินผสมนะคะ ไม่ต้องดูส่วนผสมข้างใน
สวยมากลูกค้าเอวชิจ้า
ดูยังไงอะแม่ คือหนูอะอ่านไม่ออก พี่นึกออกไหม มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืมอ่านออก
แต่พอจะดูได้ว่ามันเป็นลินินอะเขาน่าจะเขียนว่าลินินผสมเลยอนแหละ
ที่อยู่
เพราะผ้าแบบเนี้ยมันจะเป็นลินินผสมเลยอน
อันนี้ก็อ่านออกยูนิโค
แต่อ่านไม่ออก <laughs> แหน่แหน่แหน่มันขิงมันขิงจริงนะ ญี่ปุ่นนะคะจะประมาณนี้นะน้องเขารวมทุกผ้าเลยนะ อันนี้ล็อตใหม่มาใหม่ลงเมื่อ
อันนี้ ไม่รู้อันนี้อ่านไม่ออกอันนี้อ่านไม่ออก
เมื่ออะไรวะ เมื่อวาน
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานฟืนปะเมื่อวาน
นะลูกค้า เมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานนะ งานญี่ปุ่นเขาจะสไตล์แบบแฟชั่นนิดนึงน่ารักอ้าวเอวยืดคาโก้น่ารักมาก
นี่ อันนี้อ่านออก อุ้ยคาโกน่ารักมากจียู
เออนี่ก็คาโก้มีสองตัว คาโก้ จี ยู นี่เห็น จี ยู Uniqlo เยอะสับๆเลย
โอ้โห
อะไรอะ
เจ็บคอ
เอลโกตาหน้า
พูดเยอะเจ็บคอ
แม่ สวยนะ ญี่ปุ่นเขาจะทรงประมาณนี้พี่สังเกตไหม
อือหือค่ะ
เขาจะอันนี้เอิร์ธนะคะเขาจะ
พูดเยอะพูดเยอะเจ็บคอ
เอช เอ็ม เนี่ย
อืม
ซาร่าไม่ใช่เอิร์ธนะคะเขาจะชอบทำให้แบบข้างหน้าเรียบ
หาจำด้วยนะเนี่ย
แต่ข้างหลังเป็น smock เนาะเพราะฉะนั้นน่ะพี่ๆจะใส่ทำงานได้เลยนะคะ บางคนใส่ทำงานใส่
อืมพูดเยอะไม่รู้
น้องวางเท่ากับเอวตัวเองความยาวขาจะประมาณนี้เห็นไหมแม่ถ้าวางเท่ากับทรงที่หนูใส่นะ ความยาวขาจะประมาณนี้นะคะเป็นไซส์เอเชียบ้านเรา
คาโก้เขียวสวยมาก
ลินินค่ะ
โอ้ลง
แม่แล้วเราอ่านส่วนผสมออกไหมไม่ออกเลย
ผมเปิดใหม่ปะเนี่ย
ไม่ออกเลยแต่หนูจับผ้าเนี่ยผ้ามันเหมือนลินินเห็นไหมหนูก็จะคือคือไว้ก่อนว่าเป็นลินินนะ
ผมเปิดใหม่ เออพี่แสดงว่าพี่ไม่ได้เทียบตูด
อ้าวตูดไปไหนอะแม่ได้ยินที่หนูพูดไหมนี่เอ้า
ไม่รู้ พี่เอาตูดไปไหน
ตูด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  ได้ยินที่น้องพูดไหม
พี่เปิดใหม่
เปิดแล้ว
ทำไมมีพี่ปลาของมา นั่นไง คุยตั้งนานอยู่คนเดียวโอ้โหจะพอเลย
พูดอยู่ตั้งนาน พูดใหม่
อืมแบรนด์เยอะมาก
กางเกง ยู เอส เปิดไปแล้วแม่ดูญี่ปุ่นนะ แบรนด์ฉ่ำ
พอเบอร์ลู
เหมือนเดิมนะคะ ญี่ปุ่นข้อแตกต่างข้อญี่ปุ่นกันระหว่าง
อืม
ยู เอสเมื่อกี้หนูเปิดยูเอสไปแล้วเนาะตบท้ายด้วยญี่ปุ่น
เริ่มต้นใหม่เราพูดเริ่มต้นใหม่
ญี่ปุ่นคือรวมผ้านะคะเราคละไซส์
สวยมากลูกค้าดูดิเอวเอวอ่ะ
เอเชียบ้านเรา
เอวยังเป่ง
นะคะ หนูทาบให้พี่ดูนะคะ ว่าสมมุติถือมาเนี่ยเหมือนมันจะสั้นแต่มันไม่สั้นเพราะถ้าใส่ประมาณเอวเท่าหนูเนี่ยขามันจะประมาณนี้นะคะ
พูดเดียวจะพอนะลูกค้า
ชายใส่ได้หญิงใส่ได้แบรนด์เยอะอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะคะมีลินินให้เล่น
โอ้โห
มีเนื้อยีนให้เล่นด้วยนะคะ รวมทุกผ้ามาเลยสีสวย หวานจับใจตัวนี้น่ารัก
โอ้โหสวยมาก
ขายดีนะคะ แบรนด์ก็แบบนี้เลยนะคะแบรนด์ก็แบบนี้เลย
อืม ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน
เนาะแบรนด์ก็แบบนี้เลย จี ยู Uniqlo นี่คือมี standby รอพี่ๆแน่นอนเอิร์ธมาอีกแล้วค่ะ
เอวยืดนะจ๊ะ
เอิร์ธมาอีกแล้วพี่จ๋า
ลูกเรือเรือสามพันห้า
อ่าลูกรีวิวเหลือ สามพันห้าร้อย ราคาน่ารักนะลูกค้าซื้อสองลดสามร้อยนะ
จ้า น่ารักมาก
สามารถจับคู่ได้
จียู
นะคะ ตัวนี้คือรวมผ้ายีนก็มานะพี่ๆคนไหนชอบยีนยีนเล่นได้ด้วย
จียูยูนิโค รับรีวิวค่ะขอบคุณครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะ พี่ไปอย่างนั้นเอาไปเลยจ้า
เฮงๆรวยๆครับผมนี่
อ่าขายดิบขายดีทุกคนเลยนะคะ
นี่
ส่วนผสมดูยังไง
เมื่อกี้
แม่
เมื่อกี้ไปละไม่อีกละอือใช่ใช่ตัวเดียวปะเนี่ย
แม่หนูอ่านไม่ออกส่วนผสม พี่บอสเด้ ตัดสายไปก่อน
อืมคาโก้สวยมากเลยฟุก
คาโก้มาอีกแล้ว นั่นก็คาโก้เหรอ อุ้ยลูกค้าคาโก้
ใช่อันนี้ ที่เก็บแขวนอะมันสวยเกิน
คาโก้เอวยืด แล้วก็เป็นขาจำด้วย น่ารักมาก เป็นคาโก้ลอนใหญ่นะคะ
อืมแบรนด์นะไม่รู้อ่านไม่ออก
น่ารักมากเขียวขี้ม้า เอ๊ะ เขียวขี้ม้าพี่อะไรนะชอบ พูดถึงเขียวขี้ม้าจะมีพี่อยู่คนนึงชอบเขียวขี้ม้า
นี่ ลูกค้า จี ยู โคตรเยอะ
มาดิโชว์ยูโชว์ Uniqlo มาก
ไม่ยอม
ไม่ยอมหรอก
ไม่ยอม
ไม่ยอม Uniqlo นะ
ไม่ยอม
ว้าย ลูกค้าหนูเปิดมากี่ตัวพี่ดูเอาว่าแบรนด์กี่ตัวละ
ไม่ยอม
เปิดไปไปไปถึงไหนเลย
โอ้
ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยแบรนด์จุกมากเนาะ ทำถึงค่ะ งานดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เดี๋ยวดูส่วนผสม
คาโก้
ส่วนผสมอ่านไม่ออกจริงๆกะเอาด้วยสายตานะเพราะมันเป็นลินินของไม่ยอมไม่ยอม
มาแล้วไม่ยอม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 นี่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เออโค
จียู
easy ค่ะตัวนี้
โอ้ย
easy จะเป็น
แบรนด์ข้ามอันนี้โตแล้วไม่ใช่แบรนด์ดำเยอะแบรนด์นี้
อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
ตัวนี้คุณผู้ชายใส่ได้นะ มันไซส์ใหญ่ไม่เล่นนะเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาพัฒนา
สวยมากลูกค้าดูดิ ดูเอวก่อนอ่ะ ดึงโชว์เลยละ
อันนี้เนื้อเนื้อเหมือนผ้าล่มเลยอ่ะ ผ้าล่มขาจ้ำลูกค้าน่ารักมาก
จียูอีกแล้วอือหือใช่ปะเนี่ย
นิโกะนิโกะไม่ใช่โรบ
อืม
โรบค่ะ
จียูจ้า
แข่งกับเขาดิ แข่งกันไป
อืมอ่านไม่ออกแบรนด์
เหมือนขาสั้นนะ ไม่สั้นนะ
คาโก้คาจำ
เอวเท่านี้แม่จ๋าถ้าหนูใส่เอวเท่ากันขาปกติเลยนะ ขาปกติเลยนะคะ
เฮ้ยคาโก้ก็ออกเยอะอยู่
คาโก
ก็ได้อยู่นะ
อันนี้อ่านอะไร ด็อกเซ่ด็อกเซ่อะไรไม่รู้แม่อ่านไม่ออก
Easy
อีซี่
Uniqlo เอวยืด ยู เอส มีไหมคะ
เอวยืด ยู เอส หนูเปิดไปแล้วเมื่อกี้
เพิ่งจะเปิดไปเมื่อกี้นี่
วันนี้มันมีปัญหาเรื่องมัน
มัน
มันไม่แจ้งเตือนนะพี่นะ
ได
พี่ล้องเลื่อนลองอัปเดตเลื่อน feed ดูนะคะเราก็รอให้มันอัปเดตเนาะ เมื่อกี้หนูรีวิวเอวยืดตัวยู
ไปบานแดงก็ได้บานแดงอัปเดตแล้ว
เอสไปแล้วเนาะ อ่า แม่ไปดูบ้านแดงก็ได้ หรือดูบ้านฟ้าก็ได้นะคะ
ใช่
วันนี้มันยังไงพี่เข้ากลุ่มแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยนะคะพี่ หลายคนแจ้งหลังบ้านเลยคอมเมนต์ก็ไม่ขึ้นด้วย
ความจีจ้า สวยมาก
งงมาก เอวยืด ยู เอส หนูหนูเปิดไปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวรีวิวไปแล้วยังพี่ลองทักแอดมินดูอีกครั้ง แต่ว่าดูรีวิวก่อนนะ หนูโชว์ให้ดูทุกตัวสวยด้วยนะคะสำหรับ ยู เอส เนาะ ยู เอส ไซส์จะใหญ่กว่าญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็น cotton ลินินนะคะ
โอ้สวยมาก
แต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะคือเขารวมผ้านะคะ เขามีทั้งยีน คือมีทุกผ้าเลยนะคะ อยู่ในนี้ แล้วคือหญิงชายใส่ไปเลยได้หมด พวกนี้มันยูนิเซ็กนะพี่นะ เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเขาก็ใส่รวมๆกันแหละ ผู้หญิงเขาก็ใส่ทรงบ่อยๆมันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์ค่ะ
มาเลยใส่หมด
แต่ถ้าใครชอบเล่นแบรนด์พี่มานี่ค่ะ
ใช่ญี่ปุ่นได้เลย
ญี่ปุ่นค่ะ
ชิปอนญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
คุ้มค่าค่ะหนูบอกเลย คุ้มค่ะ
ผมพี่
คัดแบรนด์อย่างเดียวนี้แบบสบายอันนี้ของ E-Clip ค่ะ
คนติดแบรนด์มาได้เลยญี่ปุ่น
นี่ Studio Clip ค่ะตัวนี้ ใครชอบแบรนด์เอาไปเลย นี่ตอนนี้ cotton นะหนูขี้เกียจแงละ นางทับแต่เขียน Studio Clip นะคะ เห็นคลิปคลิปเนี่ย
ไหนสู
สู
นี่ดูสูสูสู
สู
ซาร่า
สาหรานี่อะไรไม่รู้แม่
ไม่รู้อ่านไม่ออกอ่านไว้ก่อน
<laughs> อ่าน
ไปแบรนด์เยอะมาก
แต่ว่าพี่ๆอาจจะรู้ เพราะว่าพี่ๆสอนเยอะ รู้แบรนด์หนูว่าไม่รู้
จิว
ที่แงะไม่อะไรหรอกเผื่อพี่ๆสอน
ยูนิโคนี่ Uniqlo
รู้จักแค่นี้แหละ เสียงดังหน่อย
อะไรเนี่ยแบรนด์อะไรเนี่ย
โรบอีกแล้วมาจ้ะ แต่สู้แบบป้ายห้อยมือหนึ่ง
ใช่หนึ่งเลยไมกิฟ
อ่ามือหนึ่งป้ายห้อยอย่างเงี้ยเงี้ยมองมาเด้
อ๋ออยู่ข้างล่าง งั้น
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
บันเกอร์ฮิลอย่างอะแม่มีเว็บไซต์ให้ด้วยนะ
ไป
เช็คเอาเด้อโอ้ยตัวนี้สีหวานจังเลยค่ะ ของโรบค่ะ
นี่วันเจี๊ยบ
ส้มพีช
สีชมพูวันเจี๊ยบ
นี่นี่ผู้ชายใส่ ทำไมญี่ปุ่นเขาไม่วางเรียงดึงเข้ามาสิพี่ดึงไม่ได้หรอ
อันนี้ตัดไป นี่เขาเขาวางอยู่
ไม่แต่เขาม้วนไง
อืมสวยมาก
อีหนูตบท้ายรีวิวกระโปรงยีนสั้นให้พี่หน่อยได้ไหมหนูใส่กระโปรงยีนสั้นได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดต่อเลย
จิ้ว สวยมากนะ
จี ยู เนี่ยเสียงดัง จี ยู Uniqlo เนี่ยเสียงดังมาก สังเกตไหม
พี่จี
สังเกตดิ
ลูกค้าสัง
โทรมา
นี่เสียงมีสายเข้าเหรอ
หนูกดไปแล้วกดทิ้งไปแล้ว
ไม่เห็นได้ยินเลยอะ
โอ้โหพี่
เวลามีสายเข้ามันกระตุกลูกค้าหลุด ลูกค้าหลุดตลอดเลย
ลูกค้า
อ่า
ยูนิโค
มือหนึ่งป้ายห้อยบนแม่
ป้ายด้วย
ไม่โชว์ด้วย
นี่เป็นไงล่ะ ไม่โชว์ด้วย
ลูกฟุก
Uniqlo
นี่
ไม่โชว์ด้วย โสภาโยนทิ้งไปแล้วมือหนึ่ง ทำไมทำกับน้องอย่างนั้นล่ะ น้องอุตส่าห์เป็นมือหนึ่งป้ายห้อย
ไปแล้วก็เตียวโกโก้
เดี๋ยวตบด้วยกระโปรงยีนสั้นอีกตัววันนี้เอารีวิวให้แบบว่า ตาเหลือกไปเลยนะพี่นะ เอารีวิวให้ตาเหลือกไปเลย
เอาเอาให้เข้าสุดเลยอะ
เขียวขี้ม้าพี่อะไรอ่ะ พี่อะไรชอบเขียวขี้ม้า
ไปแล้วเหรอ
พี่อะไรนะ
ลูกค้ารับรีวิว
ติดใจคำนี้ อ้าว ใช่ใช่ใช่ค่ะรับรีวิว
หมดเลยเหรอ
เอ้า
รับสองตัวมั้ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกอันที่ไลฟ์เลยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้อัน
อ๋อ ไม่รู้ นี่อะไรงง
จิว
ก็ถามถามรับหมดเลยเหรอ
เออ พี่ก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันงง
เข้าใจเหมือนผมใช่ไหมพี่ผมไม่ได้เข้าใจคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ซาร่า
Uniqlo
เออซาร่า
ลูกค้า F สองตัว
เป็นอะไรเจ็บคอไง
นี่คือเราโชว์แบรนด์กันนะแม่ มันคืออะไรอ่ะ มันออกอย่างนี้จริง ๆ นะ แบรนด์มันเยอะจริงๆนะ
เดี๋ยวลูกค้าไปนี่เองรู้แล้ว
เออไม่ได้ตั้งใจจะอวดศักยภาพอะไรเลยอ่ะ แล้วมันโผล่มาให้ดูอ่ะทำไง
ของเขาดีจริงจ้านี่ของเขาดีจริง
เนี่ยป้ายห้อยป้ายพวง
แล้วตัดไปทำไมวะ
แม่ดูเอา มันมีเว็บไซต์นะ คือหนูบอกเลยว่า บางตัวหนูก็ไม่รู้แบรนด์หรอก แต่พี่ไปดูไปเช็คเว็บไซต์เอา เพราะว่าบางคนแบบอยาก
ใช่
เออเขาเรียกอะไรอ่ะ อยากเช็คราคามือหนึ่งเนาะ พี่พี่ก็ลองเช็คเช็คดูนะคะ พวกเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ต้องทำแล้วพี่ไปไปรีดอย่างเดียวพอนะคะ
นี่เลนิน
แล้วขายได้เลยตัวนี้ขายงานแบบมือหนึ่งไปเลยได้เลยนะคะ สวยๆ
จิยู โอ้โหพูดจะเจ็บคอแล้ว
จียู
สวย
เสียงเหมือนกีกี้เลยอะกีกี้
อันนี้กี่ยูเนี่ย
อันนี้
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรอะ
เอช แอนด์ เอ็ม
Japan blue jean อะไรอะแบรนด์เหรอ มัน blue jean ตรงไหนพี่มันเป็นมันเป็นลูกฟูก
ลูก
แต่เขาเขียน Japan blue jean ไม่ไม่แน่ใจว่าแบรนด์หรือเปล่านะโชว์ไว้ก่อนนะ
นี่เลนินจ้า ญี่ปุ่นรวมพานะจ้าเดี๋ยวเข้าใจผิด
ไม่อ่านแล้วกัน ญี่ปุ่นคือรวมทุกผ้านะพี่เดี๋ยวระวังความแตกต่างนะคะ ยู เอส กับญี่ปุ่นเนี่ย
เดี๋ยวพี่ว่าทำไมไม่มีเลนินเนี่ยไม่มี
ใช่ รวมทุกผ้า
Uniqlo แต่แบรนด์เขาช้ำอยู่แล้วพี่
อย่าไปคาดหวังว่าแบบโอ๊ยลินินเปิดมาจะต้องเยอะเหมือน ยู เอส ไม่นะ เพราะว่าเขามีทุกผ้าเลย ตัวนี้เป็น cargo ค่ะ น่ารักมาก
เขาไม่แยกให้อยู่แล้ว
เขารวมนะ เขารวมมาเลย รวมทุกอย่าง สวย ตัวนี้ จี ยู
ตัวนี้โอ้โห
จี ยู
Uniqlo มั้งไอ้ จี ยูเนี่ย
เอลยืดก็คือเอลยืดเลย
ครับพี่
ขายาวลูก
เนี่ย จียู
เฮ้ย เออ โดนตัดป้าย
จี ยู นะจ๊ะเนี่ยสวยมากคาโก้ด้วย
พี่จ๋าใครเอาอีกบอกนะ ตัวนี้เป็นมีโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่น โอ๊ยน้องเขาแขวนไม่พอ เอาไปดูกัน ดึงอันนี้ออกไปให้พี่ที โอ๊ย พี่บอส
นี่ มาดูกันทำ
อ่ะป่าขาป้าย นี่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 มันสวย อ่ะอ่ะไอ้สวย
มา
อ้าว
เอาพี่มา
โชว์บางส่วนไหม
สวยมาก
เราดูสีนี้ก็ไปก่อน สีพื้นสีพื้นพื้นก่อนนะสีพื้นพื้นนะ
อืมสีทำงาน
ลูกค้าดูทรงเห็นไหม
โอ้โหคาโก้สวย
สวยไหม นะ มีทั้งทรงแบบทรงมาม่าทรงปล่อยทรงตรงนะคะ ได้หมดมาดูฝั่งสีกัน
พี่ลืมคิดใหม่
รวมทุกผ้านะมีหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพี่เอาเลยพี่ชอบแบบไหนนะคะ
คาโกสีฟ้าพี่สวย
ญี่ปุ่นเนี่ยหนูบอกเลย ตัวนี้ขายดีมากโดยเฉพาะคนที่เล่นแบรนด์นะคะพี่ไหนญี่ปุ่นสีฟ้า
นั่นไง
จี ยู Uniqlo ทั้งนั้นเลยลูกค้าขา
สวยมาก
ฟ้า
อ่ะ
สีฟ้าสีเขียวนะพี่ครับผม
คาโก้นี่คาโก้นะคะคาโก้ส้ม
โหดูดิพี่หืม
คาโก้เขียวแม่เอ้า
คาโกดำด้วย
ดูกระเป๋าไหนคาโก้ดำอ่าคาโก้ดำดูนะคะคาโก้ก็มีให้เล่นนะคะรวมทุกผ้ามียีนให้เล่นด้วยนะคะ
ติดกันเมื่อกี้เชียว หืมใช่สวยมาก
มีหลายทรงทำงานได้เที่ยวได้เอาเลยญี่ปุ่นป้ายนี้ค่ะ
นี่ไฟวิวจ้าโอเคขอบคุณ